The light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft UHC Friendship Season หนึ่ง เย้ เย้ เย้
เย่
เย้
เย้ ทำไม
โอ้
โอ้ย โอเคฮะ
ไม่ร้องเพลงเลยอ่ะ
ตบอย่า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 ตบใครตบเมียกู
โอเคโอเคโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยจุจุจุเงียบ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 โอเค
รู้สึกจะรู้กันมากเลย
พี่คุณ Hibiya ร้องเพลงเหมือนซิงเกิลที่แล้วให้หน่อยดิอยากฟัง
โอเคฮะ เออ
โอเคครับ
พวกเรา Friendship จะพาไปเจอกับใจ รักที่เรามีให้มันรักมีมีหมด เย่โอเคฮะสำหรับ UHC Friendship ในซีซั่นนี้อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะฮะ โอเค ก็สำหรับกฎของ U เฮ้ย เดี๋ยวหยุดตีกันก่อนสิเฮ้ย หุ่น
เคเคหยุดแล้วหยุดแล้วหยุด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 ทุกคนหยุด
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดโอเค โอเค ก็สำหรับ UHC Friendship ในซีซั่นนี้นะฮะ กฎง่ายๆนะฮะ คือเราจะทำการปิด Natural Regen เป็น False แล้วก็เมื่อ Hunger Bar และเลือดนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรากินความหิวเนี่ย เต็ม เราจะเลือดไม่เพิ่มเวลาตกจากที่สูงหรือทุกอย่างนะฮะ ที่ทำ damage กับตัวเรา แล้วก็สำหรับวิธีที่เราจะเพิ่มเลือดก็คือการ craft แอปเปิลทองนะฮะ แล้วก็ทำ potion ทุกอย่างที่เป็น Regen หรือการเพิ่มเลือดนั่นเองนะฮะ จะทำให้สามารถเพิ่มเลือดได้ โอเค ส่วนวิธีชนะก็มีแบบ basic เลยคือ last man stand ใครชนะได้เหลือรอดเป็นทีมสุดท้ายหรือคนสุดท้ายคนนั้นเป็นคนชนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่ม Minecraft Ultra Hardcore Friendship กันเลย เย้ ไป เอาเฮ้ย เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มทุกทีนะผมเริ่มละอัดละโอเค
ไม่ยังช็อตอยู่เลย
โอเคฮะ ตอนนี้เมย์กับคุณเตี้ยเตยเบียร์ตอนนี้ก็อยู่กันใน
ไง
Minecraft
นะครับ ในที่เอ่อเขียว
ใน
ครับ
น้อยจอม
UHC
อะไรฮะ
ซนนะฮะ
กับทีมเขียวน้อย เขียวน้อยจอมซน
เขียวน้อย เขียวน้อยตอนคนที่ชื่อโคตรน่ารักเลย
น่ารักไปไหม
นี่อยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กันหลายคนฮะ
โอเคครับผมครับ
ผมออกใหม่แล้วลื่นเลย พูดที่แหลกเลยอ่ะไม่น่าพูด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพูดทีแล้วแหลกเลย
ไม่ไม่ใครช็อตครับ
คืออะไร
โอเคหายละ
ผมไม่รู้อ่ะ
ว่าผมต้องไปเอาเมาส์มาเสียบใหม่ละโหลื่นมาก ลื่นมากจริงๆนะฮะ
ไม่ผมว่ะแป๊บนึงจัดไมค์ใหม่ก่อน
โอเค
โอเคเหรอ test
เรา เราไม่เจอสัตว์เลย
โอเคได้ละ
ปรับ ดีพีไอ
เออแล้วอาหารอ่ะไงต่อ
ครับ
เอ้ยมันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเก็บมาก่อนได้สองเม็ดละ
มีใครจะทำเหมือนทำฟาร์มอะไรไหม
เราจะอยู่กันเป็นกลุ่มใช่ไหมทำฟาร์มเหรอวัด
ยุ ขอขุดเหมือง
เดี๋ยวผมไปขุดเหมืองให้
ผมขอลงล่างเลยนะ สายฟาร์มสายฟาร์ม
ลงเลยครับ ไม่ไม่ไม่หาอาหารแล้วครับ
ใครจะทำหน้าที่หาอาหารไหมล่ะแบ่งหน้าที่กันสิ
หา เดี๋ยวผมเองผมเอง
โอเคน่ะ
ตัดมาต้นนี้
เดี๋ยวผมหาแอปเปิลเอง
โอ้ยฝั่งนู้น
ผมพยายามไม่วิ่ง
ผมอาจจะผมว่าผมต้องปรับความไวเมาส์ละมันมันเริ่มแปลก
เอ้ยเนี่ยลืมปรับตรงนี้แหละโอเคงั้นผมมาก่อน
ๆเออลื่น ไม่ค่อยลื่นทันตาเห็นไหม
มีนักมาด้วย ตรงนี้มีเหมืองด้วยคุณจะลงลาวาด้วยเหรอ
โอเคผมกดอัดละ
เอ้ยใครมันมาบล็อกเนื้อวะ
ผมก็อัดแล้ว
เขาอัดกันตั้งนานแล้ว
โอเคเจอ
เมื่อกี้ไม่ช็อตไง
เขาอัดกัน
หมู
เมื่อกี้เมื่อกี้
อ๋อ
นั่นแม่
ไม่ช็อต
อ๋อผมก็นึกว่าใหม่ใคร
ผมก็นึกว่าไม่ใครอะ
นึกว่าใหม่ผม
มันก็วืดวืดวืดอื้อ
ผมก็กลัวเหมือนกัน
ผมก็เลยรอให้ไมค์หายช็อตก่อนแล้ว
หือ
ผมนี่ไอ้พอดคลิปไปดูเลย
ค่อยกดอัด
ฆ่าไก่อืมฆ่าไก่
ตอนนี้หายละ
แล้วทำไมมาอยู่ที่เดียวกัน
เรานี่เก่งกับไก่
ผมว่าผมปรับ ไว้เลยสุดละ
ขอขุดหินก่อน
ยังกับเป็นอพาร์ตเมนต์เลย
ไม่มีใครขุดไม้เลย
นี่ผมมีเต็มเลยเนี่ยเอาปะ
อ่ะฮะไม้ไม้เหรอ
ผมอาหารก็ได้มาพอสมควรอยู่
ใช่ไม้อะ
เผาเผาเลยเผาเลยเผาเลย
เยอะอยู่
มีมีใครหาอาหารได้ไหมเนี่ยแถวเนี้ย
ไม้หรือ
มีแล้วมีแล้ว
ผมหาได้แล้วผมหาได้แล้ว ได้เอ่อได้เนื้อหมูเนื้องัวมา ประมาณพอน่าจะหนึ่งวันเนี่ย หรือเปล่า
โอเคครับ
อุ้ยแหลก โอ้มีหนัง
ผมเดินหาแถวๆนี้ก่อนผมจะไปไม่ไกลหรอก
ทำไมมีไก่อยู่นี้วะ
ทำไมเผาไม่ได้วะ
คาอุปกรณ์
หาแอปเปิลด้วยนะหาแอปเปิลด้วย
ตัวหลงทาง
ครับ
ผมได้มาสองที่สองเม็ด
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เม็ดมาก
นี่ต่อไป
เขาเรียกว่าเม็ด
โอเคมีขวานแล้ว
ในหนึ่งจุดเก้านี่ขวานนี่แรงกว่าอันนี้ใช่ปะ
อืม
อือฮึ
แรงกว่าดาบใช่ปะ
ใช่ แต่อืมแต่ผมชอบใช้ดาบอะ
ผมไม่เจอผมไม่เจอ
เออชอบใช้ดาบกว่า
แต่หนังหนังนี้จะใช้ทำอะไรไหมผมได้มาเยอะมากเลยตอน
อาหารเลยนะ
อืมหนังเก็บไว้เก็บไว้
หนังเอาทำสมุดไงเอา
ขุด
ใช่ครับ
เก็บห้อยไปด้วยนะ
ก็ขุดให้หมดสิ
อ๋อใช่
ถ้าเจอ
นาย
ก็ไม่ค่อยผม
ใช่ครับ
เพราะว่าเรา
ไม่ค่อยชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบเลย แล้ว เค เอส ซี รัน
ผม
อ๋อ
โจะ
เล่นอยู่เล่นเล่น
ส่วนมากก็เล่นแต่พวก
โปะ
บ่อยด้วย
โปะ
ครับ
อู้เจอนี่แล้วเจอ
ส่วนมากจะเล่นแต่พวก
เจอฐานแล้ว
โอเคครับ
เฮ้ยครับเจอฐานก้อนเดียวครับผม
ต้นแอปเปิลไม่ drop เลยเหรอ
จะเยี่ยม
รู้สึกมัน มันมันไม่สะใจ โอ้โหนี่แหละลื่นลื่นลื่นแน่นอน
เอาไก่
ผมก็ลืมนะ
มันมีเตาเหลือไหมเอาเนี่ยเดี๋ยวผมแยกไม้ก่อน
ลื่นปรื๊ดเลยแบบว่า
มีใครเจอแอปเปิลยังฮะ
เอาเลยครับ
หกสิบ เอฟ พี เอส
นี่หวังว่าจะไม่โอ้เดี๋ยว
ผมยังไม่ได้เลยครับ
คุณแพมเลือดลดแล้วเหรอเร็วเร็ว
เดี๋ยวไม่ได้ของ
อ้าวแล้วทำไมผมเห็น
ทำไมเราไม่เห็นเลือดเราอ่ะ
เออทำไมไม่เห็นเลือดคนอื่นอ่ะ
เออ
ก็ก็คนที่ไม่มีเลือดนะก็คือเขายังไม่ลดไงฮะ
อ๋อโอเคครับ
ซ่อนเลือดไว้ไงส่วนคนที่ลดมันเลือดก็จะ
อ๋อ ครับผม
อุ้ยเข้าใจละ
เพิ่ม หรือไม่ออกเข้าเซิร์ฟใหม่อะไรเงี้ยอุ้ยได้แอปเปิลแล้ว
โอเคครับ
เก็บไว้ทำแอปเปิลทองฮะอันนี้
โอเค เย่เจอเหล็กแล้ว
จริงเหรอ
อ่าจะเอา episode ละกี่นาทีอะ
ไม้มาเยอะแยะเลย
ข้างแถวแถวเรามันมีนี่อยู่อ่ะมันมีถ้ำอยู่อ่ะ
ยี่สิบดีไหม เอาอีพีโซละยี่สิบดีไหม
มี มีอาหารเนาะ เสร็จแล้วแบ่งแบ่งใส่กล่องไว้
ไม่มีเวลาบอกอะผมต้องแบบเปิด action ไปดูว่าเออกี่นาทีแล้วเนี่ย
ผมผมไม่ต้องเปิด
ไม่ได้ทำมาร์กเหรอ
เออ แล้วอ๋อเขามีบอกใช่ไหมว่าแบบ
งั้นผมอัดไปเลยก็ เราไปทีหลัง
แบบจบ episode แรกแล้วอ่ะมีมี
เขามีบอกไหม
มีมีมีบอกฮะมีบอก
อ๋อ
โอเคงั้นดี
เยี่ยม
งั้นดีเลยครับ
แต่ผมคงไม่เปิดไปดูอะเดี๋ยวมันขี้โกง
จะได้ เพราะว่าฟรีคอผมมันนี่นี่มันไม่มีเวลาบอก
เออเอ้ยนี่ไงมี stick อยู่ขอยืม
โอเคครับเราไมค์ใคร
stick อันหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไงแอปเปิลได้แล้วลูกหนึ่ง
โอ้ คนลาวาเผาแล้วไปดีกว่า
ใครมีเอ่อ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขุดเอา
ผมแบ่งดาบให้ใครจะเอาไหม
ผมผมผม
อ่าผมเอาอยู่
อ่ะ
เอาก็ได้ครับ
ดาบผมครับ
อ่ะคุณเจมส์คุณเจมส์ นี่ดาบ
ผมครับ
โอเค
ขอแอปเปิลสี
โอ๊ย ล่วง
อ่าเผาเหล็กก่อน
โอ๊ยทอสไม่มีเลยมันแลดูมืด
อ่า
อ๋อไม่มีไม้แป๊บหนึ่ง
ตรงตรงนี้มีเหล็กให้ขุดนะครับมามา
ไม้ไม้เผา
ไม้ไม้
นี้ก็ได้
ตรงนี้แอปเปิลบล็อก
เผาเผาไม้
เดี๋ยวผมตัดไม้ให้
อ่าตรงนี้เหล็กเต็มเลยอ่ะ
ไปครับไปแล้ว
เออคุณคุณกดแท็บดูคุณอะไรเดี๋ยว
เยอะมาก
สี่ S Game Gamer ที วี อ่ะดูดิดูเลือดดิ
โฟร์เอส
น่าจะหลัง part แรกแล้วแหละ
โอ้
โอ เอส โอ้ my god
โฟเอส โอ้ยเดี๋ยวเร็วจังวะ
สองหัวใจครึ่ง
เลือดเหลือแค่นี้
สองหัวใจครึ่งนี่นี่นี่คือ
ทำอะไรมาเนี่ย
part แรกนะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำดาบไว้กัน
part แรกเขาเขา
เดี๋ยวเราการันตีเลย
คุณเจมส์คุณเจมส์คุณต้องเป็นสายแทงผมจะให้ดาบ
ลดขนาดนี้เลย
อ้าว ให้ผมแทงเหรอ
อ่ะเอา
เดี๋ยวผมบวกก็ได้นะ
ผมเป็น carry เองคุณแทงเลย
พีพีพอเป็นอยู่
ไม่ไม่ต้องพอเป็นอ่ะคุณเป็นเลยแหละ
โอเค <laughs>
ไอ้พอเป็น
เดี๋ยวนะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
จะทำไอ้นี่ เอ่อ
มือแม่งเย็นอ่ะเอ้า
ไอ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 เนื้อวัวเนี่ยเก็บไว้ทำไอ้นี่นะไอโซนชาร์จ
อันนี้ ไม่น่า
เนื้อวัว
ครับผม เนื้อวัวหรือหนังวัว
เนื้อหรือหนัง
มันไม่มีโคเลยเหรอวะ <laughs> ต้องไปขุดเองจริงๆดิ
หนังวัวดิ
นี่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 ผมผมมีหนังแล้วผมมีหนังแล้ว
ว่าต้องท
เพราะผมแหลกแล้ว
มีหนัง
ำไปไปขุดต่อ
เพียบเลย
ใช่
เออแถวนี้ไม่มีบ่อน้ำเลยเหรอ
ปักทอสด้วยก็ดีนะเวลา มืดเหลือเกิน
ผมได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ
มืดเหลือเกิน
อ่า
ได้ยินเสียงซอมบี้แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไปเจอโคแล้วเนี่ย
ซีซั่นนี้คนน่าเยอะเนี่ยเยอะมากเลย
บ่นปุ๊บเจอปั๊บเลย
เออแล้วนี่เสียงไมค์ใคร
โอ้ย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  ไม่ไม่ใครช็อตเนี่ย
นั่นดิไมค์ใครอะ
เติมเติมเติมคือ ไม่ช็อต
ไมค์ใครอะ
ผมก็ไม่รู้นะน่าจะไมค์ผมหรือเปล่า
อ้าวคุณคุโรมาว่ะ
ขี้เกียจพอดคลิปอีกเนี่ย
หายแล้วนี่
คุณคุโรมาว่ะ
พี่เขียวใจเย็นนะพี่
ทำไมผมรู้สึกได้ยินเสียงอะไรแปลกๆผมใครได้ยินเหมือนผมบ้างว่าเสียงซอมบี้
ผมไม่รู้อ่ะ
คนอยู่ไหนกัน
ผมยังอยู่ วนอยู่เลย
อยู่ข้างบน
ผมกำลังทำการขุดโคอยู่
กำลัง หาแอปเปิล
ตัดไม้แล้วก็หาแอปเปิลทุบด้วย
ผมกำลังขุดวัวอยู่ฮะ
คือเราจะแคมป์กันอยู่
แค่เจอหมู
ทำ
ที่นี่เหรอ
ก็ต้องแคมป์อยู่ในนี้ก่อน
น่าจะแคมป์อยู่ตรงนี้แหละผมว่า
แคมป์ฟาร์มหาของไปก่อน
เดี๋ยวผมคิวหมูแป๊บ
โอ้
หาย
เดี๋ยวนะมัน
กลัว กลัวเจอ creeper
ไม่ได้ทันหนึ่งจุดเก้า
<laughs> อุ้ยตกใจหน้าอนาคิน อนาคินเปลี่ยนไป
นะ อ๋อ
โดนอะเรเดอร์ตบจนบินดุน
โอ้ยแหลกโอ้ยเออ
อืมผม เอฟพีเอส
อะไรวะ
หกสิบกว่า
ใจ
เยี่ยมเลย
อุ้ยเชี่ยอุ้ยล่วงเอาเยี่ยมไปเลย
ผมว่าตรงเนี้ยแถวเนี้ยมันต้องมีเหล็กเชื่อไหม
ตายตายตาย
คุณเซฟคุณเชื่อผมไหมว่ามันต้องมีเหล็ก มันต้องมีเด็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยผมเจอเต็มเลยเนี่ย
มันต้องมีโลลิด้วย
ประมาณห้าอันห้าหกอัน
โลลิเดี๋ยวก็ติดคุกหรอก
เฮ้ย
อืมโลลิเดี๋ยวนี้เขาถูกกฎหมายกันแล้ว
อืม
เหรอ ภาคผู้เยาว์นะ
ผมไม่ได้พาผู้เยาว์
ตาย
อายุตั้งสิบเจ็ด เดี๋ยวเราคุยเรื่องอะไรกัน
จะลงเลยเหรอ จุดแยกของผม
ไม่รู้ดิ เอาไงอะ
มันค่ำหรือยังอะ
โอ้
ยังไม่ค่ำก็ไปหาของต่อก็ได้
ยังครับยังมืดอยู่เลย
โอเคเดี๋ยวผมไปหาของให้
เฮ้ย
เอาฟินมาทำธนูด้วยดีไหมโอ้แต่บวกกับแมงมุมนี่ไม่น่าใช่เรื่อง
เฮ้ย ได้แต่หินนะ
ต้องบุกกับผมอะ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนู้นอ่ะตรงข้างหลังอ่ะมี
แต่ผม
เรียกว่าอะไรนะ ถ้ำอยู่อะ
อืม
ข้ามเหรอ
จะไปเหรอ
ไปอ่ะ
มอง
เฮ้ยอันตรายนะถ้าบวกกับมอนโอ้โหดูดู เค แอล บี พี เค เอส ฮะทุกคน
ฮะโอ้หัวใจเดียว
โอ้
ทำไมเขาเลื่อนรถจังเลยทีมเรา
ตายเฮ้ย
เพื่อ
ทีมเรานี่ save รถไปสองคน
ทีมเรานี่แบบปลอดภัย
คนละครึ่งหัวใจ
แล้วผมลงรอบขวาน
โอ้ยแหลก
บริจาคไม้ให้แตก
โอ้ย
ทำไมผมรู้สึกได้ยินเสียงซอมบี้วะ คิดไปเอง
ไม้ผมเยอะมาก
เฮ้ยผมได้ฟินแล้ว
ตอนนี้ทีมที่ยังไม่มีเลือดลดก็คือทีมเออมีไหมไม่มีใช่ไหม
เอ้าเอ้า
ลดหมดทุกทีม
เอ้าเดี๋ยวเวอร์ชันนี้ gravel มันไม่มันไม่หล่นมาใส่เหรอ อ๋อมันต้องขุดถอนหนึ่งบล็อก
ลองโดนทับตายนะ
เฮ้ยผมเป็นผมเป็น
หลักหรือเปล่าระวังก่อนนะ
อืมอะไร
อี
โอ้ย
อะไรหมดแล้ว
ทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่
โอ้ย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 
ผมว่าแถวเนี้ยมันน่าจะใกล้ดัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมมันต้องมีแน่เลยนะ
โอ้ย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 
ลง
เรา
ตาย
ล่างก็ได้ยิน
ต้องขุด
แล้ว
เหมือนกันนะ
มีใครพอจะได้ยินเสียงลาวาบ้างไหม
ไม่เลย
เราผมไม่รู้อะ
โอเค
ผมพยายามไม่วิ่งนะ
ใครเสียงเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไร
เสียงใครโดนอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
หึ
อะไรวะ
เจมเจม
ต้นไม้
ต้นไม้
มี่เป็นไร
เมื่อกี้ผมตัดต้นไม้แล้วต้นไม้มัน
โตต้นไม้โตต้นไม้โต
อุ้ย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 
อ้าว
ลดลดและสีสีส้มเริ่มลดสีส้ม
ใช่ต้นไม้โตต่อหน้าเลย
โอ้ my god
เริ่มลด โอ้ได้ได้ได้กากาหลอกเริ่มไปได้กากาหลอกเริ่ม
โอ้ยตาย
อ๋อผมเหลือลดไปสองดวง
ไป โอ้แต่ละคนเริ่มลดว่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ทุกคน safety first นะฮะ
เมื่อกี้ ผมโดนสเกลอะ
หายแล้
ใจเย็น
รีบ
พยายาม
ว
ร้อน
เฮ้ยผม
เอา
เฮ้ยเจอเหมืองเจอเหมืองอย่าไปเจอเหมืองอย่าไป
ผมเพิ่งไปมาเนี่ยดูเลือดดิ
โอเค
เจอเจอดันก็อย่าลงนะฮะอันตรายอันตรายเรารอขุดหาลาวาดีกว่าทีเดียว
ค่อยลง ค่อยลง part หลังๆเนาะ
part หลังๆโหถ้า
เรา
part หลังๆลงก็ตายดิ
ขอกับ ฟูเหล็กก่อนอย่างน้อย
แต่นะขอ full ของอะ
ไม่ แบบ
ไม่ไม่ได้ต้อง full iron เลย
หานั่นแหละ
full diamond เลยอะมันเอาแค่ไอ้นี่ไม่ได้
ฮะ
เพราะมอนมันโหดมากมันตบทีมันลดไปแทบเกือบขึ้นหลอด
อืม
อ๋อ
คือแค่ skeleton ยิงตัวเดียวอะ
โดยเฉพาะสเกลอะ
สุริย
เอาตรงๆ
skeleton อะ
ะ สุริยะซัง
ใครพอจะทำโล่ได้บ้างฮะ
แบบเพศนั่นแหละ
เพิ่งโดนสเกลยิงเนี่ย
สุริยะซัง
โล่เหรอ ต้องใช้เหล็กก้อนหนึ่ง
ทำไม่ได้ครับ
เฮ้ยผมเจอโคอ่ะ
โล่มันทำยังไงอ๋อ shift
ฝนตกอ่ะ ชิบหายละ
สุริยะซัง
ฝนตก
เฮ้ย
ฝนตกอะ
ก็ลืมเหมือนกัน
ผมขุดได้ผม
ผมกลัวมอนมันเกิดมากเลยผมว่าเข้าไปหลบข้างในก่อนไหม
shift แล้วครับ อยู่ข้างล่างกันไหมไปอยู่ข้างล่างกันไหม
เจอเหล็ก
ประมาณแล้วของที่เราเผาไว้ข้างบนล่ะ เก็บเลยนะ
เราเผาเสร็จแล้วนี่
ไม่รู้สิ
เก็บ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 ลงเลยก็ได้
เก็บด้วย
เสร็จแล้ว
เก็บลงก็ได้
โอเค
คุณลงเลยคุณลงเลย
เก็บลงเลยโอเค
ปะปะปะ
ถ้าถ้ามันค่ำหรือฝนตกอะคุณลงเลย
ผมอยู่ข้างล่างขุดโคอยู่นะ
เดี๋ยวผมขุดตรงนี้เป็นที่ของแล้วกัน
ครับผม
ผมไม่มีไม้แล้วอะ
มืดอ่ะ
ไม้ผมมีอยู่
ผมขาดผมขาดอีกอันหนึ่งผมขับไปเลย
เฮ้ย ได้ยินเสียงหัวเราะปะใครได้ยินบ้าง
หึ
เสียงเหมือนวิทย์
ไม่นะฮะ
เสียงของใคร
เดี๋ยวนะวิทย์วิทย์หัวเราะ
ของวิทย์เหรอ
what the
เออผมได้ยินเสียงหัวเราะอะ
เออผมก็ได้ยิน
ชัดเจนว่าวิทย์วิทย์ใกล้ๆวิทย์
ผมไม่ได้ยินนะ
ผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใกล้ๆ ไม่ต้องมาอยู่แถวผมอะ
เออพวกคุณอยู่ข้างล่างกันเหรอครับ
คือแถวผมมันเป็นดันเว้ย
ระวังแล้วกัน
ผม ผมจะไม่ทำประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเว้ยผมจะไม่ตาย
ขอปรับเกมมัน
part สองครับแต่ผมจะตาย part สามคอยดู
ทวิตปายาพิษใส่นี่ซวยเลยนะ
จะไม่ตายเป็นคนแรกแล้วกัน
เออ รู้สึกอันตรายขึ้นเรื่อย
แล้วผมก็ไม่ใช่คนแรกแน่นอน คราวนี้ผมนี่จริงจัง จัง
โอเค
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
อันนี้ เอ่อ
มีใครเจอ diamond ยังเนี่ย
โอเคเดี๋ยว
เสียงฟ้าผ่านี่มันน่ารำคาญจริง
ยังเลยครับ
แต่ปรับไม่ได้โอ
เหล็กก็ยังไม่
อ่า
พีไม่มี
เจอเลยครับผม
เดี๋ยวผมทำกล่องวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
ไม่
โอ้รู้สึกเหมือนผมได้ยินเสียงลาวาว่ะ
เฮ้ยได้ยินนะ
ทุกคน
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้ยินเสียงวิทย์จริงๆนะ
จริงอะเจอเจอเสียงลาวาเหรอ
ครับ จริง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  ครับ
ขุดแล้วก็ระวังด้วยนะ ผมได้ยินเสียงวิดข้างหูเนี่ยว่า
เออกำลัง
spawn แน่แน่เลย แม่งมีหลายเสียงมาก
<laughs> ได้ยินเหมือนกันเลย ขุดถ่าน
อยู่ซ้ายหรือขวาวะ
Nether ก็อยากลงอะ
ตรงตรงนี้ก็ ผมอยู่ไกลแบบ
ซ้ายมือ
ได้ยินเลย
ข้างบนนะ เดี๋ยวผมจะขุด
อุ้ย เสียงมันดังมาก
อ่าเดี๋ยวผม ช่วย
เสียงวิทย์มันดังมากเลย
พอแป๊ก แม่งเอ้ยเสียว
โอ้โห ลาวาใกล้มาก
ผมว่าตรงเนี้ย เออเออไม่เจอไม่เจอยังไม่เจอ
ตรงไหน
เดี๋ยวผมไปด้านนี้
อ่ะยังไม่เจอ
โอ้เดี๋ยวผมขุดโค้ดแป๊บนึง
โอเค เฮ้ย
กลัววิทย์ว่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ขุดให้หมดอะโคนี่สำคัญนะเนี่ยเลเวลเนี่ย
ใช่
โอ้ผมเจอเหมืองแล้วครับผม
เฮ้ยปิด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 อย่า
ไม่ได้เสียงหัวเราะเอ้ยผมได้ยินว่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะ
ถ้า ถ้าเจอเหมืองที่เป็นลาวายังปลอดภัยนะแต่ถ้าเป็นแบบเหมืองที่แบบมี
เสียงอะไรเสียงหัวเราะใช่ไหม
monster อะอย่าไป
เฮ้ยนี่
ผมแนะนำถ้าเกิดเรายังไม่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
full iron อะ
เฮ้ยระวังระวังระวังเจออะไรเจออะไร
ผมปิดแล้วผมปิดผมปิดแล้ว
เจออะไรครับเจออะไรครับ
มันอยู่ตรงเนี้ย
เจออะไรครับ
เจอแล้วฮะเจอแล้วฮะ
วิทย์เหรอ
นี่เหรอ
วิทย์ครับครับ
อยู่ไหนไหนอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้ว
ให้อยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
อย่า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 ไปบวกอย่าไปบวก
เนี่ยเนี่ย ผมปิดไว้อยู่
ถอยถอยมาถอยมา
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปบวกไม่ต้องบวก
ใจเย็นนะใจเย็นนะไปกัน
เดี๋ยว
วิทย์
ทำไม
เสียง
โหดมาก
ทำไมเส้นทางมันเป็นอย่างนี้ พวกท่านทำไมเส้นทางทำอย่างนี้
วิทย์มันโหดมากครับ
ทำไมพวกท่านทำเส้นทางกันอย่างนี้
เราจะขึ้นไงเนี่ย
แล้ว
ขึ้นยังไงเนี่ย
บัก
แล้วผมไปปิดทับทำไมวะเนี่ยตายแล้วใครก็ได้ขุดออกให้หน่อย
เอ่อเดี๋ยวผมว่าขุดเอียงขึ้นมาเอากาเวลโทษโทษโทษ
โอ้ shit ซอมบี้โอ้
ทำไม
กาเวล
ระวัง
skeleton
ทางมันช่าง
ระวังระวัง
อู้หู
อ่ะ
โคตรอะไร
อุ้ยระวังระวังระวัง ผมเป็นกล้าหรอกผมอยากจะเอาดาบไปฟันหลังเขามากเลย
เป็นทางแยกอะไร
แบบแป๊ะเดียวหลับเลย
งงกับทางแล้วเนี่ย
บุกขุด
พวกคุณขุดกันเองนะผม
ดูฟ้าผ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้นะอยู่แถว
โคตรงงเลย
ข้างบนละ
ไปไม่ถูกนะ
ทำเถอะไหมสองอันเถอะ
ทางไหนไปทางไหนไม่รู้
เดี๋ยวผมเคลียร์ พื้นที่ก่อนนะ ให้มันมาง่ายๆ
ผมขุดคอเนี่ยเวล
แต่ผมก็จะขุดแยก
ไออีวิทมึงหยุดร้องได้ไหม
นะเนี่ย
ไออี
เฮ้ย
หลอนหลอน
ไม่ได้คิดไปเองนะว่าหน้าจอแดง
อ่า นี่ทางอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันแดงวะ
ทำไมมันไม่เท่าเทียม
อยู่อยู่พิกัดฮะ
อยู่ใกล้ดอทเดอร์ border ปะ
เฮ้ยอยู่สี่ร้อยฮะอยู่สี่ร้อย border ยังพันกว่าอยู่เลย ไม่น่าจะเร็ว
โอ้โหเค แอล
ผมแหลกอีกแล้ว
เฮ้ยแต่
เดี๋ยวผมเผาเหล็กก่อน
อะไรเนี่ย
แต่หน้าแดงเนี่ยมันคืออะไรวะ
เขินไง
เกิด
What the fuck
เฮ้ยถ้า border มานี่ไม่ขำจริงๆเลย ผมทิ้งผมทิ้ง
ระวังแล้วกัน
border มานี่ชิบหาย
คุณอันผมทิ้งอนาคินสาวดุนไปเลยนะเนี่ยผมไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยผมเจอเหล็กแล้วผมเจอเหล็กแล้ว
เฮ้ยมันแดงอะ อะไรวะหน้าแดง
เจออะไรแล้วครับ
ตรงไหน
อายรู้สึกอาย
เดี๋ยวผมขุดแป๊บ
ใครหน้าแดง
ไปเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวใคร
คนไหนหน้าแดงจะได้ลอง
ผมนี่แหละ
คุณไม่ได้ด้วย
เดินไปดู
เดี๋ยวบัก
เฮ้ยเดี๋ยวใครลุยใครใครลุยใครลุยเหมืองใครลุยเหมือง
โอ้
โอ้ยบัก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  เนี่ยผมบักเนี่ย
ทุกคน
ฝนหยุดตกนะครับ
ทุกคนทุกคนหน้าแดงไหมฮะเนี่ยถาม
หน้าแดง
ไม่ไม่นะ
ไป
แดงครับ แดงมากเลย
ไม่แดง
ไม่ขอบจอมันจะแดงฮะมันมันจะเป็น
เดี๋ยวบอกแป๊บ
ใช่มันแดงๆอ่ะ
สัญญาณบอกว่า border มา
ไม่แดงอ่ะไม่แดง
ย้ายย้ายพื้นที่ดีไหม ผมว่า
จะย้ายไหมล่ะ
มัน มันมันสี่ร้อยนะพิกัดตั้งสี่ร้อยนะ
ถ้าจะ อืม
เออนั่นสิคิดไปเองหรือ
เนี่ย
border มานี่ชิบ
เปล่า
มันมันตั้งสี่ร้อยนะฮะแน่ใจนะว่าจะไม่ไป
หาย
อย่างน้อยไปอยู่สักสองร้อยสามร้อยยัง
ไม่รู้สิ
ไฟเราชอบไหมล่ะ
อุ่นใจ
มันยังฝนตกอยู่เลยอ่ะ
เออใช่มันยังฝนตกอยู่เลยรอให้ฝนหายก่อนเดี๋ยว
รอ รอตอนเช้าดีไหม หรือไม่ก็หาของหาของ
เออใช่รอ รอฝนหยุดไปก่อน
คือผมแหลก
ผมตั้งกล้องให้
โอ้โห master มาดีก็เตรียมจะไปอีกคนแล้วนี่ part แรกนะครับพี่ อยากจะบอกเน้นย้ำว่านี่แค่
ใครนะ
Difficulty easy easy โคตร easy เลย
เดี๋ยวเผาเหล็กก่อนแล้วกัน
ระวังนะระวังนะผมแต่งให้ก่อน
เอาเอาเอา เอา gravel ไม่ทับหัวตาย What the fuck
อุ้ย
อ้าว
ฮะ
วิเจอเหล็ก
เดี๋ยวผมขอ
เจอเด็กเอ้ยเจอเหล็ก
ใครทำเสื้อให้ผมได้
ดิเค
จริงผมเจอเหล็กเพียบแต่หน้าจอแดง
เจอเพชรแล้ว
หน้าแดงเลย
เจอเพชรแล้วครับ
ฮะ
หน้าแดงจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยไม่ตลก เนี่ยผมหน้าแดงจริง
ไหนคุณเดี๋ยวผมลองเดินไปดู
แต่จำไม่ได้
อยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวผมลองเดินไปดูใช่ผมไปเดินไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เนี่ยเจอเพชรหกอันเนี่ย
ผมว่าผมอยู่ที่ตรงเนี้ย
ข้างล่างหลบหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
มาเอามาเอา
โหหน้าแดง
ไหนคนไหน
ไม่ไม่แดงกันเหรอ
เฮ้ยเออจริงว่ะ
สดเลย
เฮ้ยแดงแดงแดง
เนี่ยแดงอ่ะแดง
แดง แดงเหรอ
แดงแดงจริง
เฮ้ยย้ายดีกว่าเหอะ
ย้ายไหมย้ายไหม
เพื่อความอุ่นใจ
ย้ายย้ายย้ายไปไปไป
เราย้ายเลย
เก็บของเก็บของเก็บของ
ย้ายเลยย้ายเลย ย้ายของย้ายของแดงจริง
เดี๋ยวผมเก็บของก่อนนึง
<laughs> มันมีของอะไรจำเป็นไหม เฮ้ยแต่มันค่ำอยู่นะ
มีเหล็ก
จะไปจริงเหรอ
ไม่รู้ดิ
เลือดผม
เราน่าจะมันน่าจะ
แล้วให้ทำไง
ไม่พร้อมว่ะ
ไม่เดินเร็วขนาดนี้มั้งผมว่า
border มันจะเตือนตอนอยู่ร้อยบล็อกเนี่ยโหแม่งเปิดมา
ออกออกไปดู
part แรก border ไล่ไล่บี้เลยเหรอ โหดร้ายเกินไป
เดี๋ยวเรารีบรีบเผารีบเผารีบไป
ผมออกมาดูกัน
ออกไปดูข้างนอกให้หน่อย
โหฝนตก
ว่า monster พอที่อะ
อุ้ย ไม่ไปแล้วระวัง
ฝนหยุดยังอ่ะ
โอ้โห
skele ระวัง skele เฮ้ยระวัง skele
นั่นนั่น
โอ้
นั่นไง border จริงด้วย
แม่ง
โอ้ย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 
เราต้อง
ย้ายไหม
creeper ถอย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 
ไปยังไงอะ
คิปเปอร์
เราเราไปทางใต้ดิน
แล้ว
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ไหม ไปเรื่อยๆได้ไหม
ลงมาก่อน
วิ่งวิ่งวิ่งออกมาให้
ใต้ดินเหอะเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยเฮ้ยมันแดงขึ้นเรื่อยๆแล้วอะมันแดงเฮ้ย
ไกลจากสวนสูงมั้ง
เฮ้ยชิบหาย
creeper
โอ้โห
เฮีย
เฮ้ยดีนะลดไปแค่สองหัวใจ
เฮ้ย creeper creeper ถอยถอยถอย
โอ้ยผม
ใครมีเหล็กให้ผมอีกหนึ่งอันอ่ะเนื้อลายมาก
โอ้โห border แม่งบีบไล่เลยอ่ะ โอ้โหตายแล้ว
ผมมีผมมีผมมี
เอาไงดีครับ
ก้อนอีกก้อนหนึ่งอ่ะเหล็ก
ทุกคนฮะทุกคนฮะ อยู่ไหนกันฮะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้ว
อยู่อยู่
รีบย้าย
ผมกำลัง
ใต้ดินอยู่เลยฮะ
ของเลย
จะทำ
ทุกคนนะ creeper
ไอ้ตัว
เฮ้ยขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
แม่งไล่กูแล้ว เร็วเร็ว
เลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว border มาแล้ว
ทุกคน
เฮ้ย
creeper กูต้อง
เหล็ก
ถ้าเอา
หนี
ไม่สองอันจังหวะนี้
เหล็กไป
creeper เนี่ย
อย่าอุดอย่าอุด
โอ้ย
ทุกคนอยู่ไหนกัน creeper มันไล่ฉันแล้ว
กำลังไปช่วย
แล้วเนี่ย
creeper มันไล่ฉันแล้ว
อุ้ยบีบแล้วอ่ะ
อุ้ยเลือด เฮ้ย border มาแล้ว
อุ้ย
border มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย border มาแล้วรีบขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันมาไวมากอะเร็ว
อย่าไปบวกอย่าไปบวกกับมอนตรง monster โอ้โหดูดู skeleton แม่งพ่อมึงเป็นญาติกับเอวิ่งเหรอ เร็วชิบหาย คุณเจมาคุณนำเลยเร็ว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 ไปเร็วไป
โอ้ my god คุณเจมส์
ๆเฮ้ย
เร็วไปเร็วไปเร็ว
นำเลยครับคุณเจมส์
รอด้วยดิ
แม่งเปิดมา
จะตายแล้วเหลือ
มาแล้ว
part แรก
สองหัวใจ
มาแล้วผมผมผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
นะทุกคนฮะโดน border ไล่แบบ ชิบหายแล้ว
สองหัวใจ
เฮ้ยผมเหลือสองหัวใจอะช่วยด้วย
วิ่งวิ่งวิ่งหลบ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 โอ้ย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 
ผมผมสองหัวใจเหมือนกัน
ตามมา
ลืมไป
ลงลงใต้ก่อนมาลงลงล่าง้ลงล่าง
โอ
ลงลงแถวๆนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยเมือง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 ครับเมือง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 ครับ
ลงเลยลงเลยผมปิดทางให้
เฮ้ยรอผมด้วยดิ
ระวัง monster นะคุณเจม
ครับ
skele แม่งตามมาสองหัวใจแล้วเนี่ย
ผมไม่มีอาหารเลยอ่ะใครมีบ้างเนี่ยโหแม่ง
ผมมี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 
เอาผมมีผมมี
ลดเร็วมาก
ลงไปลงไปเดี๋ยวผมปิดทางให้
ผมมีไก่ชิ้นหนึ่ง
ปิดปิดทางปิดทางปิดทาง
ลงมาครับลงมาครับ
จากที่เลือดไม่ลด
มามาครบยังฮะ
เกือบเอา gravel ทั้งหมดคนแล้ว
โอเค
จากที่เลือดไม่ลดอะตอนนี้ผมเหลือสอง
อันนี้ใครต้องการ
เอ่อ
ก่อนก่อนก่อนคุณจะถามอ่ะคุณดูเลือดอีกสองคนนั้นก่อนนะ
อาหาร
เลือดนี่แบบจะไปแล้ว part แรก
มีอาหารนะโดน ผมต้องให้แล้วผม
ขอ full iron ก่อน โอ้ my god
ผมนะขอ full iron
ดูทีมเราเสีย
full diamond ได้ยิ่งดี
น่ารักมาก
ใช่
โอเคไก่หนึ่งตัว
ไอ้ห่าเล่นมาตั้งนานกูลืมกดอัด
เอา
What the
ผมตัดไป part สองงั้นผมลืมอัด
แบ่งแบ่งแบ่งอาหารมาอ้าว
โอ้
จบ part แรกนะฮะ
โอเคนะครับผมก็
โอเค โอเคครับ